สวัสดีนะฮะ มากันที่เรื่องของการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องนี้เราก็จะไปเรียนรู้ความหมาย เรียนรู้ลักษณะนะฮะเรียนรู้เรื่องของการเขียนโฆษณา แล้วก็การเขียนประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรระหว่าง2อย่างนี้นะคะครูแบ่งเป็นโฆษณากับประชาสัมพันธ์นะคะครูแบ่งความแตกต่างออกเป็น2ฝ่ายนะออกเป็น2ฝ่ายอันนี้เราเรียนรู้ได้จากเอกสารได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีความละเอียดกว่า อันนี้ครูย่อยมาแล้วนะคะเขาบอกว่าโฆษณาเนี่ยมันเป็นการสื่อสารกับคนหมู่มาก สร้างแรงจูงใจทำให้คล้อยตาม แล้วก็นำเสนอสินค้าและบริการให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้จักนะคะแต่ส่วนของประชาสัมพันธ์เป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อกัน มันจะเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กับกลุ่มคนหรือว่าสาธารณชน คือการสื่อสารออกไปในลักษณะที่แบบในวงกว้างนะคะ สื่อสารครั้งเดียวแต่ทุกคนรับทราบทั่วถึงกันทั้งหมดนะคะสำคัญต่อองค์กรและต่อสาธารณชนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนการแจ้งข่าวเฉยๆนะคะ จะเป็นเหมือนการแจ้งข่าวเฉยๆนะคะ จะเป็นเหมือนการแจ้งข่าวเฉยๆ อันนี้แจ้งข่าวนะคะ แจ้งข่าวให้รับทราบ แจ้งข่าวให้รับทราบ หรือก็อาจจะเป็นการแจ้งอะไรคะ แจ้งเปิด แจ้งปิด หรือแจ้งรับสมัครอะไรเงี้ยนะคะแจ้งว่ามีงานนู่นงานนี่แล้วก็ให้ไปร่วมงานเชิญชวนร่วมงานต่างๆ แบบนี้จะเป็นการประชาสัมพันธ์ไม่ได้มุ่งหวังผลกำไรนะคะแต่ถ้าเป็นการพูดจูงใจเป็นการโน้มน้าวเพื่อให้เชื่อเพื่อให้เปลี่ยนความเชื่อหรือเพื่อให้มาซื้อของเนี่ยอันนี้จะเป็นการโฆษณาและโฆษณาจึงมุ่งหวังผลกำไรนะคะมุ่งหวังรายได้ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เช่นอันนี้ไป ดูกันว่าถ้าแบบนี้จะเป็นประชาสัมพันธ์แล้วนะคะจะเป็นการพูดถึงเรื่องของอะไรคะเรื่องของการเชิญร่วมทำบุญมีการบอกว่าเป็นงานอะไรนะคะมีการบอกว่าวันที่เท่าไหร่มีการบอกว่าอาคารอะไรนะคะ มีการบอกว่าทำไปเพื่ออะไรนะคะแล้วก็มีรูปภาพเหล่านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานประชาสัมพันธ์นะคะถ้าอันนี้ก็จะเป็นในเชิงของโฆษณาแล้วนะคะเอาอาจจะมีถ้อยคำอาจจะมีคำพูดอาจจะมีถ้อยคำที่มันดูแปลกๆไปหน่อยหรือมันดูเกินจริงไปหน่อยเช่นชีวิตอัจฉริยะที่ครบและแรงกว่าอันนี้เป็นโฆษณาที่โน้มน้าวนะคะแล้วก็จูงใจให้คนฟังเนี่ยเชื่อให้คนฟังเนี่ย สนใจในสินค้านะคะเครือข่ายอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีรูปภาพดารา มีรูปภาพศิลปินที่กำลังดังที่กำลังโด่งดังในตอนนั้นนะคะมานำเสนอสินค้าและบริการตัวนี้ด้วยนะคะส่วนนี้เห็นไหมคะเครือข่ายความเร็วเข้าใจทุกการเชื่อมต่อของทุกเจเนอเรชันนะฮะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นข้อความที่เป็นการบ่งบอกถึงข้อดีของเครือข่ายนี้นะคะเพื่อจูงใจให้คนมาซื้อโดยดึงเอา นักแสดงดึงเอาศิลปินที่มีความโด่งดังมีชื่อเสียงเนี่ยมาช่วยขายของด้วยนะคะ อ่ะอีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการชี้แจงการยกเลิกพรกฉุกเฉินถ้าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประชาสัมพันธ์แล้วคือเป็นการบอกข่าวว่าเรามีการยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วนะนะคะอาจจากการทำโพลนะคะแล้วก็มีการหากโพสต์ใดของเพจถูกนำไปโจมตีทางการเมืองเพจลุงตู่ขอลบโพสต์อะไรเงี้ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์ไปในเพจของเขาเองนะในเพจของเขาเองนี่ก็จะเป็นสังคมหนึ่งที่โยนข่าวไปแล้วโยนการประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยให้คนได้ไปแชร์ต่อนะไปแชร์ต่อเพื่อสร้างความเข้าใจนะคะ ส่วนนี้เห็นไหมใส่ใจตัวเองทุกวันดื่มซีวิตทั้ง7วัน โน้มน้าวให้คนมาซื้อของนะคะแล้วบอกว่ามีข้อดีอะไรบอกว่าซีวิตผสมเครื่องดื่มวิตามินซี 200% มีรูปภาพของคนที่ดูสุขภาพดีนะฮะมีรูปภาพของสินค้ามีชื่อแบรนด์เหล่านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณานะการโฆษณานะคะอันนี้ก็จะเป็นโฆษณาสมัยก่อนเอามาฝากกันนะคะเป๊ปซี่โคลาคุณภาพและปริมาณนะคะเชื่อถือได้ค่ะอันนี้เป็นโฆษณาสมัยก่อนก็จะวาดรูปเอาจะไม่ได้มีรูปภาพเท่าไหร่นะคะเหล่านี้ในสมัยที่เครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าสุราต่างๆ มีการโฆษณาได้นะก็เราก็จะมีการโฆษณา hardcore มากเลยว่าใช้กระทิงแดงผสม35ดีกรีรสเหมือนวิสกี้ประหยัดดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันก็โฆษณาแบบนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็จะทำให้เราเห็น วิวัฒนาการของโฆษณาด้วยว่ามันมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างนะมีลักษณะการโฆษณาอย่างไรในสมัยก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะสมัยนี้ก็มองเห็นถึงเรื่องของศีลธรรมเรื่องของว่าเด็กจะซื้อตามหรือเปล่าอะไรเงี้ยการงดโฆษณาในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจึงมีมากขึ้นแล้วก็เข้มงวดมากขึ้นนะคะเราจึงไม่ค่อยเห็นโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และใน 4-5 ปีให้หลังมานี้นะคะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโฆษณายาย้อมผมตาหมีถ้าในสมัยก่อนเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าข้อความต่างๆที่ปรากฏในโฆษณาเนี่ยจะเป็นข้อความที่ตรงไปตรงมามากเลยนะคะตรงไปตรงมามากเลยนะคะคนสมัยก่อนอาจจะยังไม่ได้มีภาษาหรือไม่ได้มีข้อความที่มันดูโน้มน้าวมากๆมันดูเกินจริงมากๆอะไรเงี้ยก็จะพูดตรงๆไปเลยนะคะว่ายาย้อมผมตราหมีย้อมผมดำสนิทติดทนย้อมง่ายผสมง่ายอะไรเงี้ยนะคะอ่ะ อันนี้วิสกี้ก็คือเหล้านะเหล้านะเนี่ยก่อนมีโฆษณาเหล้าจอห์นนี่วอลเกอร์ดื่มแล้วหมดทุกข์จิตสุขกายสมบูรณ์จำหน่ายทั่วไปนะฮะถ้าในสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะคะเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วนะคะขายก็ต้องขายแบบว่า ให้เด็กที่อายุ มากกว่า 18 ปีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปแล้วก็ห้ามขายเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีกฎหมายเข้มงวดมากขึ้นแล้วในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะรวมถึงบุหรี่ด้วยนะคะเช่นบุหรี่กรุงทองเห็นไหม บุหรี่รสอเมริกันที่นำหน้าอยู่เสมอหมายความว่าสมัยก่อนนี่ cigarette หรือว่าตัวบุหรี่แบบนี้เนี่ยนำเอามาจากอเมริกันนะคะเราเอามาจากอเมริกันนะคะแล้วก็คนที่สูบก็จะแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ก่อนคนมวนยาสูบกับใบจากบ้างกับกระดาษบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการสูบโดยที่ไม่มีก้นกรองนะคะเช่นกรองทิพย์ก้นกรองบุหรี่มาตรฐานสำหรับผู้ชายที่ถูกหมายชมอะไรเงี้ยก็จะมีคำพูดแปลกๆคำพูดที่ดูเหมือนเชยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดนี้มันก็คือลักษณะของภาษาที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุคด้วยนะคะเมเยอร์ครีมกลิ่นอาถรรพ์สวาทแบบเนี้ยนะคะก็จะมีความแปลกใหม่ของภาษาที่เราฟังแล้วเราไม่ค่อยเจอในสมัยนี้เท่าไหร่นะคะใบหน้าจะขาวขาวสิวหนุ่มสาวจะหายไปเมื่อใช้เมเยอร์ครีมอย่างเงี้ยนะคะ อีกส่วนหนึ่งอันนี้เราเจอกันบ่อยในเซเว่นนะคะช็อกโกแลตช็อกโกแลตเชิญรับประทานสามเหลี่ยมซึ่งมีรสอร่อยที่สุดใช่ไหมเป็นการพูดตรงๆเลยนะเป็นการสื่อสารตรงๆเลยนะคะ ทีนี้พอมาเรื่องของการเขียนโฆษณาบ้าง ครูพูดไปแล้วว่าโฆษณาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการมุ่งในเรื่องของการขายของใช่ไหมหรือการทำให้คนรู้จักสินค้านะคะสร้างกลุ่มเป้าหมายอันแรกบอกนำเสนอสินค้าและบริการโอเคละเราต้องการให้คนรู้จักสินค้าของเรานะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมว่าเรามีแบรนด์มันฝรั่งทอดเนี่ยหลายแบรนด์มากมีเลมีเทสโตมีกอบกอบมีโรลเลอร์โคสเตอร์ทำอย่างไรให้คนรู้จักและจำแบรนด์เราได้ดีที่สุดนะคะเหล่านี้ก็เป็นการเขียนการโฆษณาเช่นเดียวกันนะคะอาจจะใช้ดาราอาจจะใช้ศิลปินที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเนี่ยมานำเสนอสินค้าตัวเองนะคะสร้างความใกล้ชิดกับกลุ่มเป้าหมายเราเห็นว่ามีอะไรคะมีรถมีซุ้มนะคะต่างๆมีคาราวานต่างๆนะคะจัดไปแจกซิมหน้าโรงเรียนไปต้มมาม่าให้กินไปผัดสปาเกตตี้ให้กินชงกาแฟให้ดื่มตามห้างต่างๆหรือตามจุดบริการต่างๆนะคะเหล่านี้ก็เพื่อสร้างความใกล้ชิดกับกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะเพื่อกระตุ้นยอดขายนะคะทำไม แบรนด์ต่างๆถึงต้องไว้ใจให้พรีเซนเตอร์หรือให้ดารานะคะมาเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์นะคะมาขายของให้เขานะคะเพราะว่าดาราหรือว่าศิลปินเนี่ยก็มีอิทธิพลนะคะต่อการตัดสินใจซื้อของคนของผู้บริโภคเหมือนกันนะคะ มีการนำอ้ำพัชราภามาโฆษณามาม่าอะไรอย่างเงี้ยมีการเอาเบิร์ดธงชัยมาโฆษณาสมุดอีซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็มีผลสำรวจมาแล้วว่ามันขายดีขึ้นจริงๆยอดขายพุ่งขึ้นจริงๆนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายรวมไปถึงการแข่งขันทางการตลาดอันนี้บอกไปแล้วว่าเป็นไงลูกมันมี เหมือนครีมทาหน้านะครีมทาหน้าขาวหรือตัว whitening เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อถูกไหมลูกแล้วมันก็จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดที่แบ่งสัดส่วนกันไปว่าใครได้มากกว่าแบรนด์ไหนที่คนรู้จักมากกว่าก็จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเยอะกว่าหน่อยอะไรเงี้ยนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับผลกำไรด้วยนะอ่ะไปส่วนนี้มาครูบอกว่าองค์ประกอบของโฆษณามันมีพาดหัว พาดหัวรองมีรายละเอียดมีรูปภาพมีข้อความปิดท้ายครูยกตัวอย่างเอาโฆษณาในเน็ตในอินเทอร์เน็ตมาให้ดูที่มันมีครบทุกองค์ประกอบอันนี้เป็นพาดหัว นะคะอ่ะอันนี้เป็นพาดหัวอ่ะอันนี้เป็นพาดหัวนะอ่ะ มีพาดหัว พาดหัวรองมีรายละเอียดนะคะมีรูปภาพและมีข้อความปิดท้ายข้อความปิดท้ายอาจจะเป็นเบอร์โทรก็ได้เป็น QR code ก็ได้เป็นเว็บไซต์ก็ได้นะคะได้หมดเลยนะอ่ะ มาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูแต่ว่าตัวอย่างนี้เนี่ยบางทีอาจจะมีไม่ครบทุกองค์ประกอบนะบางทีแล้วเนี่ยตัวอักษรมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ยโฆษณาอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีพอเพราะบางทีคนไม่ได้อ่านแต่คนแค่มองผ่านตาเฉยๆอย่างเช่นว่าโฆษณาบางโฆษณาเนี่ยก็อยู่ตามบิลบอร์ดบ้างละตามทางด่วนบ้างละตามถนนบ้างละซึ่งคนไม่หยุดอ่านอยู่แล้วคนขับรถผ่านฉะนั้นบางโฆษณาเนี่ยที่แต่ละแบรนด์สื่อสารมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปภาพกับชื่อแบรนด์อะไรเงี้ยหรือว่าสรรพคุณนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายแล้วนะคะเพราะว่าโฆษณาที่มุ่งสื่อสารฉับไวนะสื่อสารฉับไวนะคะอ่ะดูตัวอย่าง การเขียนหัวเรื่องนะคะบอกว่าดึงดูดไม่ยาวเร้าใจกูให้คุยว่าดึงดูดไม่ยาวแล้วก็เร้าใจดึงดูดไม่ยาวแล้วก็เร้าใจดึงดูดไม่ยาวแล้วก็เร้าใจเขียนหัวเรื่องอาจจะเขียนแบบคำขวัญก็ได้เพราะทำให้คนจดจำง่ายเช่นคิดจะพักคิดถึงคิดแคทอันนี้เราจำได้ดีนะคะคำถามแบบการอุทานหรือการสนใจหาคำตอบทำให้คนสนใจหาคำตอบเช่นเป็นสิวใช่ไหมเราขับรถผ่านมามีป้ายบิลบอร์ดแปะป้ายใหญ่เลยแล้วก็เป็นรูปหน้าคนตกใจและมีตัวอักษรใหญ่ๆว่าเป็นสิวใช่ไหมเราอาจจะมาเอามือมาจับหน้าเราว่าเราเป็นสิวหรือเปล่านะฮะเป็นการสร้างความสนใจเป็นการทำให้เราสนใจหาคำตอบว่าอ่ะแล้วถ้าเป็นสิวแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้ยาอะไรจะต้องใช้ product อะไรใช้ product ของเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ให้คนจำสินค้าได้เช่นครีมโทนับอย่างเงี้ยนะคะครีมโทนับเลยขึ้นเป็นชื่อแบรนด์มาเลยแบบนี้เราก็เข้าใจแล้วนะคะว่าอันนี้คือครีมโทนับคนก็จะจำแบรนด์ได้นะคะบอกสรรพคุณช่วยในการตัดสินใจซื้อบรรเทาหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของสรรพคุณการบอกสรรพคุณการบอกข้อดีของมันนะคะนี่เป็นยาทิฟฟี่เป็นยาทิฟฟี่ทิฟฟี่แผงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะสัญญาหรือการการันตีคุณภาพทำให้คนเชื่อถือเป็นการบอกว่ารับประกันยินดีคืนเงินไม่พอใจยินดีคืนเงินแบบนี้นะคะก็มักจะเจอบ่อยๆทำให้รู้สึกว่าอุ๊ย แบรนด์นี้กล้าจังเลย product นี้กล้าจังเลยทำให้คนแบบว่ากล้าไปคืนเงิน ถ้าเกิดใช้ไม่ดีพอ แสดงว่าเขาต้องดีแน่ๆเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ทำให้คนจูงใจให้คนซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ โฆษณาต้องมีความจริงลูกนะคะ ต้องมีความสุภาพ ต้องมีความสมเหตุสมผลนะคะ ชัดเจนนะคะ ถ้าไม่สมเหตุสมผล ไม่มีความจริงคนก็ไม่ซื้อ เหมือนเราบอกว่าครีมตัวนี้ขาวได้ภายใน 1 วันหรือภายใน 3 วันคนก็ไม่เชื่อแล้ว คนไม่เชื่อไม่พอคนโจมตีด้วยซ้ำมันเป็นไปไม่ได้ที่ครีมตัวเดียวจะสามารถทำให้คนขาวได้หรือผิวดูดีได้ภายใน 3 วันหรือ 1 วัน ถ้าเกิดมันไม่มีสารอันตรายนะคะอ่ะเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายการใช้ภาษาสำคัญลูกนะคะ สิ่งนี้ขายคนแก่ สิ่งนี้ขายเด็ก สิ่งนี้ขายวัยรุ่นนะคะ สิ่งนี้ขายผู้หญิง สิ่งนี้ขายผู้ชายนะ ภาษาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ มีการใช้ภาษาต่างประเทศ มีคำว่า sure มีคำว่าฟรี มีคำว่า confirm มีคำว่าการันตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหล่านี้จะเป็นการใช้ภาษาต่างประเทศอยู่ในโฆษณาด้วยนะคะ อ่ะในการเขียนเนื้อหาโฆษณาอาจจะเป็นการเขียนบรรยายจุดเด่นก็ได้ เป็นการเขียนเกียรติภูมิก็ได้ เป็นการเขียนเชิญชวนก็ได้ หรือเป็นการเขียนโน้มน้าวก็ได้ หรือเป็นการใช้รูปภาพอย่างเดียวก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นครูเอาเป็นมหาวิทยาลัยเลยนะคะหนึ่งแห่งบอกว่าเป็นผู้นำทางวิชาการมาตรฐานการวิจัย เป็นการบอกจุดเด่นว่าเราเน้นเรื่องของการวิจัยนะคะ เขียนเกียรติภูมิ เชื่อถือไว้ใจบอกว่าเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งอาจจะอ้างอิงผลสำรวจอ้างอิงโพลต่างๆก็ได้ ว่าเป็นอันดับหนึ่งให้คนไว้ใจที่จะมาเรียนนะคะ มาเป็นลูกแม่โดมกันเถอะเป็นการเชิญชวนนะเป็นการเชิญชวนแบบพี่น้องเชิญชวนดูเหมือนกันเองมากเลย ให้เรามาเป็นลูกแม่โดมกันเถอะนะคะ เรียนเขียนโน้มน้าวทำให้คล้อยตาม คุณก็เป็นมหาบัณฑิตได้แค่คุณกล้าเปลี่ยนทำให้คนคิดฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ้ย ฉันก็สามารถจะเรียนต่อได้นะ ฉันก็สามารถจะมีความรู้ได้นะ มีหลักมี วุฒิที่สูงได้นะ ถ้าเกิดว่าฉันกล้าเปลี่ยน และกล้าเดินก้าวเข้าไปเรียนในที่แห่งนี้นะคะ หรือการดึงดูดด้วยภาพก็ได้เนาะ อ่ะในส่วนท้ายบอกว่าไอ้ส่วนท้ายนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เจอน้อยมากเลย แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรืออาจจะเป็นคำพูดสั้นๆ ให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย หรืออาจจะเป็นชื่อบริษัทก็ได้นะคะเป็นชื่อเป็นข้อความที่ทำให้คนสนใจ หรือการพูดถึงแหล่งที่มาเป็นเว็บไซต์ เป็นการสแกน QR code เป็นเบอร์โทรต่างๆเนี่ยได้หมดเลยเรื่องของส่วนท้ายนะคะอ่ะไปอีกส่วนหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างในการเขียนโฆษณาเห็นไหมอันนี้เป็นอะไรเป็นพาดหัว ถามว่าเนื้อหาเป็นอะไรลูก เนื้อหาเป็นรูปภาพเนี่ยนี่คือเนื้อหา เขาเป็นการนำเสนอเนื้อหาด้วยรูปภาพนะฮะเห็นไหมเขาต้องการจะบอกว่าอีโหลดเพลย์ดูเพลินเนี่ยคือการโหลดเรื่องของหนังเรื่องของซีรีส์มาดูเห็นไหมก็จะมีซีรีส์ฝรั่งมีการ์ตูนมีหนังไทยมีหนังไทยมีหนังฝรั่งมีหนังเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นการสื่อเรื่องของด้วยรูปภาพเนาะอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะนมถั่วเหลืองเทรนใหม่ผู้ชายต้องลองอันนี้เป็นพาดหัวอันนี้เป็นอะไรเป็นรายละเอียดและใช้รูปภาพมานำเสนอนะคะอาจจะไม่ได้ครบองค์ประกอบแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้โฆษณามันก็เป็นแบบนี้แหละมันสื่อสารง่ายดีคนเข้าใจคนมองออกแล้วนะคะอ่ะเงินโปะได้มีการใช้คำอุทานเห็นไหมมีการใช้ให้คนฉุกคิดขึ้นมามีการใช้รูปภาพเพื่อดึงความสนใจนะคะอ่ะ True เครือข่ายอัจฉริยะที่ดีที่สุดที่ดีที่สุดเห็นไหมบอกข้อดีอ่ะบอกข้อดีที่ดีที่สุดที่ดีที่สุดนะคะเห็นไหมแล้วก็มีอะไรอีกคะมีข้อความปิดท้ายอาจจะเป็นแฮชแท็กเป็นอะไรก็ได้เชิญชวนคนมาเข้าแฮชแท็กด้วยกันเนาะ อ่ะ Be Quick หล่อกว่าเดิมบาดบวมแตกตามใช้ข้อความเป็นไงคะข้อความที่มันสะดุดตาเป็นพาดหัว นะคะ มี ข้อความปิดท้ายตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ใช้รูปภาพของศิลปินดาราต่างๆเนาะ อ่ะนมไทยเดนมาร์กอันนี้เป็นพาดหัวใช้ตัวที่เป็นชื่อแบรนด์เลยแล้วก็มีข้อความมานิดหน่อยแล้วก็สื่อด้วยรูปภาพมีรูปภาพของแบรนด์นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็น ข้อความปิดท้ายวันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังนะเป็นคำถามสั้นๆเนาะ อ่ะอีกอันนึงปิดเทอมนี้ขาวเด่นไม่กลัวหมองอันนี้ก็เป็นชื่อแบรนด์มาเลยเป็นชื่อแบรนด์เป็นลักษณะของข้อความสั้นๆแล้วก็เป็นแบรนด์แล้วก็เป็นรูปภาพนะคะดูอ่านฟังแล้วง่ายดีเข้าใจว่ามันคืออะไรเนาะอ่ะต่อมาเป็นเรื่องของชัวเห็นไหมใช้อาการอุทานแล้วก็ใช้ภาษาต่างประเทศด้วยเนาะ ดูลักษณะต่างๆนะอันนี้เป็นพาดหัวใช้ ชื่อยี่ห้อนะคะใช้ชื่อยี่ห้อมีข้อความปิดท้ายนิดเล็กๆนิดนึงมีรูปภาพมีรูปภาพมีการสื่อเนื้อหาด้วยรูปภาพเห็นไหมลูกมีรูปภาพนะคะ มี พาดหัวรองนะพาดหัวรองนะคะ อีกส่วนหนึ่งคาเนสเทนคันจากเชื้อราอย่าปล่อยทิ้งไว้พูดถึงสรรพคุณเห็นไหมลูกมีรูปภาพสินค้ามีข้อความปิดท้ายเห็นไหมมีชื่อเว็บไซต์ด้วยนะ ลุคใหม่ดัชชี่ 0% สั้นๆแล้วใช้รูปภาพส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้รูปภาพมานำเสนอนะฮะมันก็จะง่ายกว่ามาคนมันก็สื่อสารได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ ไม่เชื่อเห็นไหม ไม่เชื่อใช้อะไรใช้การอุทานนะใช้การอุทาน มานำเสนอเป็นพาดหัวนะคะ แอะณเดชน์อินอะไรอินไดแก้แอไดกินใช้ คำพูดสลับไปสลับมานะเป็นคำผวนนะคะสร้างความสนใจเนาะ ขวดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะไม่มีแรงเดินใช้ข้อความ สั้นๆ มานำเสนอนะคะแล้วก็มีรูปภาพ เนาะ อีกส่วนหนึ่งมีโออิชิชีวิตโอจังมีโออิชิชีวิตโอจัง พาดหัวนะคะแล้วก็ใช้รูปภาพนะคะส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นข้อความพาดหัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นรูปภาพอะค่ะนะคะเราจะไม่ค่อยเจอที่มีรายละเอียดเยอะๆแล้วนะคะเพราะว่ามันสื่อสารได้ง่ายกว่าเนาะ วุ้นหนึบขนาดนี้อยากให้ใครลองเป็นคนแรกและ มีรูปภาพคนกำลังเป็นไงแย่งผลิตภัณฑ์มีดารามาแย่งผลิตภัณฑ์อยู่นะคะดูเหมือนผลิตภัณฑ์ที่สำคัญมากอร่อยมากอะไรเงี้ยนะคะอ่ะหมดแล้วยัง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นข้อความที่เราค่อนข้างจดจำได้ในโฆษณาต่างๆนะฮะร้อยรอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้อันเนี้ยห่านฟ้าห่านฟ้านะห่านฟ้า นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำมันเวนลอยอันนี้อาร์ตยากระยุงอาร์ตนะคะหยดทุกหยดซ่าโซดาสิงอะไรเงี้ยดูมันเป็นจะเป็นข้อความสั้นๆหรือถ้าไม่สั้นเนี่ยก็จะทำให้คนจำได้นะคะการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า นะโฆษณาการบินไทยแอร์เอเชียเซฟทีคัทตัดก่อนตายเตือนก่อนไววอดอะไรเงี้ยนะคะเป็นข้อความที่เราคุ้นหูมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะรักน้ำรักปลารักซากุระไดโนพาร์คกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์นะคะยิ้มได้ไม่ซึมเปื้อนอันนี้ก็เป็นโฆษณาแพมเพิร์สนะคะแพมเพิร์สนะคะผ้าอ้อมเด็กเนาะอ่ะนะนมตรามะลิใหม่และสดทุกๆหยดรสดีเสมอเรโซน่าไม่ทำให้คุณผิดหวังเรโซน่าแค่กล้าก็ชนะแล้วมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวยาหมองตาถ้วยทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะมิสทีนมาแล้วค่ะบริการทุกระดับประทับใจ KX หรือทางการ กสิกรไทยอย่างเงี้ยนะคะใส่สมอเทเสมอเห็นแล้วปิ๊งใส่แล้วป๊อป ทุกถุงเท้าที่ทุกคนใส่กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นคาสันนะคะ ความสุขล้นเมนู แมคโดนัลล์นะฮะชื่อนี้มีแต่ของอร่อย S&P S&P ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตารสดีนี่อะไร อานิโยโมโตะนะผลิตจากวัตถุดิบหลักธรรมชาตินะเป็นโฆษณาผงชูรสนะคะ นุ่มสบายแห้งสนิทเป็นรอรีเอนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเป็นอะไร เป็นฮิตาชิเป็นโตชิบ้านะอร่อยเป็นมาม่านะมาม่านะคะคุ้มค่าทุกนาทีเป็นช่อง 3 ช่อง 5 แล้วก็ช่อง 7 นะฮะแต่ละแบรนด์แต่ละบริการเนี่ยก็จะมีการสร้างคำนะฮะสร้างถ้อยคำขึ้นมาเพื่อให้คนจำได้ อาจจะเป็นคำขวัญเป็นสโลแกนก็ได้นะคะเหล่านี้ก็จะช่วยให้คนจดจำแบรนด์ได้ด้วยนะคะ อ่ะมาในส่วนของตัวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะบอกว่าส่วนของเนื้อหาสำคัญที่สุดส่วนของเนื้อหาส่วนที่สำคัญรองลงมาแล้วก็รายละเอียดเสริม ส่วนใหญ่แล้วประชาสัมพันธ์จะเป็นการบรรจุข้อความหรือตัวอักษรลงไปนะคะรวมถึงรูปภาพด้วย เพื่อสื่อสารให้คนเข้าใจ สื่อสารให้คนเข้าใจตรงกันนะคะอาจจะเป็นการเชิญชวน อาจจะเป็นการรณรงค์ก็ได้นะคะเหล่านี้เป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์อ้าวมีพาดหัว อันนี้เป็นพาดหัวพาดหัวเป็นวรรคนำนะคะเป็นส่วนเชื่อมเป็นเนื้อหาเป็น สรุปนะคะสรุปนะฮะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอครบทุกองค์ประกอบก็ได้แต่ว่าเพียงให้มันสื่อสารได้ชัดเจนนะคะในรูปแบบของประชาสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีการเขียนโปสเตอร์มีการพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยแตกต่างกันไปแล้วแต่คนออกแบบเนาะอ่ะเป็นการบอกกล่าวลูกเป็นการบอกกล่าวเพื่อคนรู้ว่าเราจะมีงานนี้นะขอเชิญชวนคุณนะเราต้องการจะปิดโรงเรียนนะต้องการจะหยุดเรียนนะแล้วก็บอกกล่าวประชาสัมพันธ์ไปให้เป็นที่ยอมรับป้องกันแก้ไขสร้างภาพลักษณ์เป็นที่ยอมรับยังไงนะคะเช่นได้รับรางวัลอะไรมานะคะมีรางวัลอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ก็นำเสนอประชาสัมพันธ์ไปเพื่อคนยอมรับเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆให้กับโรงเรียนด้วยให้คนมองเห็นว่าเอ้ยโรงเรียนเนี่ยได้รับรางวัลเยอะแยะเลยนะน่าสนใจน่าพาลูกเข้ามาเรียนนะอะไรเงี้ยนะคะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆรวมไปถึงการป้องกันแก้ไขเช่นการรณรงค์โลกร้อนต่างๆไม่ให้ สูบบุหรี่ควันบุหรี่มือสองอันตรายจากเรื่องของยาเสพติดอันตรายจากโลกร้อนอันตรายจากโรคซึมเศร้าอย่างนี้ให้คนเข้าใจในข้อความให้คนเข้าใจในเรื่องราวที่เรากำลังจะสื่อเผื่อว่ามันจะสามารถป้องกันและช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้นะคะจากการที่เรามีองค์ความรู้หรือมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆจากการอ่านประชาสัมพันธ์หรือการศึกษาหรือการเสพจากงานประชาสัมพันธ์นะคะอ่ะเช่นอันนี้เป็นเรื่องของประชาสัมพันธ์ให้คนรับทราบให้คนรับทราบเฉยๆคือการประกวดการประกวดการประกวดอันนี้สร้างภาพลักษณ์หรือได้รับการยอมรับ บอกว่าเราได้รับรางวัลอะไรใช่ไหมลูกเนาะอ่ะเป็นการป้องกันแก้ไขคือเรื่องของโลกร้อนรักโลกกันนะฮะ อันนี้สร้างภาพลักษณ์ก็ได้นะสร้างภาพลักษณ์ก็ได้ว่าข้าราชการที่ดีต้องเป็นยังไงนะคะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับข้าราชการนะคะให้เรารู้สึกว่ารักษาเกียรติของราชการด้วยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะลักษณะในภาษาในงานเขียนส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นทางการกับกึ่งทางการไม่ค่อยมีใครเขียนประชาสัมพันธ์ในภาษาที่เป็นกันเองหรือเป็นภาษาดับสนทนาเพราะว่าเราติดไว้ตามฝาผนังติดไว้ตรงบอร์ดต่างๆที่คนอ่านผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันมีทั้งคนแก่มันมีทั้งคนมีการศึกษามันมีทั้งคนที่ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือมันมีทั้งคนที่ เป็นเด็กมีทั้งวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาอ่านเนี่ยก็ต้องการให้คนทุกวัยทุกวัยแล้วก็ทุกๆระดับเนี่ยสามารถอ่านและเข้าใจได้นะคะมันต้องสื่อความหมายได้ชัดเจนด้วยนะคะเพราะถ้าไม่ชัดเจนคนก็จะไม่เข้าใจนะคะประชาสัมพันธ์จะต้องชัดเจนประชาสัมพันธ์จะต้องชัดเจนอ่านแล้วเข้าใจได้ทันทีนะคะถ้อยคำตรงประเด็นและมีภาพประกอบที่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ อ่ะเช่นเพราะเราคือคนของพระราชาต้องการจะพูดถึงเรื่องของการแต่งกายก็เอารูปภาพของคนที่แต่งกายมีระเบียบเอาถ้อยคำจูงใจคือคนของพระราชามาใช้นะคะมาใช้ นะคะอ่ะดูดีถูกใจไรเลยอย่างเงี้ยนะนี่ก็ เป็นการรณรงค์ให้คนแต่งกายถูกระเบียบนะคะอ่ะอาจจะมีการเปรียบเทียบสองฝ่ายตามใจฉันกับตามระเบียบนะคะมีการใช้ภาษาแบบนี้นะคะให้คนเล็งเห็นว่าถ้าเป็นระเบียบมันจะดียังไงแล้วถ้าเป็นตามใจฉันเนี่ยมันจะไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะชี้ให้คนเห็นตรงนี้ด้วยเนาะหรือเป็นการพูดถึงเป็นการบอกกล่าวไปเลยว่าถ้า เครื่องถูกระเบียบเป็นอย่างนี้นะต้องติดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาไอเดียจัดหนักใช้ภาษาที่เป็นไง วัยรุ่นมากเลยนะวัยรุ่นมากเลยแต่ว่าใช้พาดหัวแต่ตรงนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นทางการอยู่เป็นกึ่งทางการอยู่คือการพูดให้ข้อความมันชัดเจนนะให้ชัดเจนนะคะที่เรามุ่งให้เป็นภาษาแบบทางการหรือว่ากึ่งทางการเนี่ยเพื่อต้องการให้คนเนี่ยนะคะลูกอ่านและเข้าใจทันทีนะคะไม่ต้องแปลความเพิ่มแล้วนะคะเช่นเด็กปล่อยของอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นภาษาวัยรุ่นก็จริงแต่ว่าแบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็ยังเป็นทางการกับกึ่งทางการอยู่ นะคะทางการกึ่งทางการอยู่เนาะหลักๆก็จะเป็นภาษาทางการกับกึ่งทางการและมุ่งประเด็นให้คน ฟังแล้วอ่านแล้วเข้าใจได้ทันทีนะคะไม่ต้องแปลความเพิ่มไม่ได้มุ่งเพื่อจะขายของไม่ได้มุ่งหวังผลกำไรแต่มุ่งที่จะบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ให้คนรับทราบโดยทั่วกันแตกต่างจากโฆษณาที่มุ่งหวังผลกำไรทำให้คนรู้จักสินค้านั้นๆเพื่อให้คนมาซื้อสินค้านะคะเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์นะคะ